ไปที่ชอบที่ชอบก่อนไปโยมหน้า มีธุระอะไรให้หลวงพ่อช่วยเหลือ โยม นี่วัดนะไม่ใช่โรงพยาบาลโรงพยาบาลนะต้องไปข้างหน้า เวลาทำนะไปทำกันนอกวัด เวลาออกแล้วจะมาออกในวัดถ้าทำในวัดพระจะได้ช่วยเต็มที่ ไปข้างหน้าก่อนโยม ไปไม่ไหวจริงไหมโยม ได้ เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปช่วย เวรแท้ๆไหนอะ โยม โยมอย่าเปิดไฟว่าแบบอายุเยอะแล้วเดี๋ยวตาเสีย ฮะ พอมองเห็นหน้า ใจ หายแวบ